อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เมสซี่ยอมรับ สอง ปีที่ปารีสไม่มีความสุข เลโอเนล เมสซี่ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาเผยว่าตัวเอง ไม่มีความสุขในช่วงเวลา สอง ปีที่ค้าแข่งในฝรั่งเศสกับปารีสแซงต์แชร์แมง สตาร์วัย สามสิบห้า ปีตัดสินใจย้ายออกจาก PSG ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังค้าแข่งกับทีม สอง ฤดูกาล โดยปีแรกต้องเผชิญความยากลำบาก แม้จะทำ สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์จาก สามสิบสี่ นัด แต่ผลงานปีนี้ดีขึ้น ทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบเอ็ด นัด แม้ว่าจะได้แชมป์ลีก แต่ความล้มเหลวในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็ทำให้แฟนบอลแสดงความไม่พอใจและส่งเสียงโห่ไล่ แม้กระทั่งการลงเล่นเกมนัดสุดท้ายก็ยังโดนโห่ ซึ่งทางเมสซี่ยอมรับเป็นช่วงเวลา สอง ปีที่ไม่มีความสุขเอาซะเลย ผมอยู่ในจุดที่อยากจะก้าวออกมาจากจุดสนใจซะหน่อย คิดถึงครอบครัวให้มากขึ้น ผมมีเวลา สอง ปีที่ไม่มีความสุขในระดับส่วนตัว ซึ่งผมไม่สนุกกับมัน ผมมีเดือนที่น่าตื่นตาตื่นใจเพราะการได้แชมป์โลก แต่นอกเหนือจากนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับผม ผมต้องการค้นพบความสุขอีกครั้ง ผมสนุกกับครอบครัว ลูกๆ วันต่อวัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไม การตัดสินใจเลือกบาร์เซโลนาจึงไม่เกิดขึ้นนาเกลมันและปารีสใกล้ได้ข้อตกลงกันเต็มที่ สถานการณ์ของยูเลียนนาเกลมันกับปารีสแซงต์แชร์แมงมีความเป็นไปได้มากขึ้น หลังมีรายงานว่าทั้งคู่ดำเนินการหารืออย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุด จานลูก้า ดิมาซิโอ ระบุว่ากุนซือชาวเยอรมันใกล้ได้ข้อตกลงในการย้ายไปทำงานในถิ่นปาร์คเดอะแพรงเร็วนี้ ถือเป็นความคืบหน้าที่ดำเนินไปได้ด้วยดี โดยสื่ออิตาลีคาดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะผ่านข้อตกลงร่วมกันในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ และดำเนินการไปสู่ขั้นตอนต่อไป ฝั่ง PSG เตรียมแยกทางคริสตอฟ เกาติเย่อย่างเป็นทางการ โดยสื่อฝรั่งเศสมั่นใจ แชมป์ลีกเอิงซีซั่นล่าสุดจะประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อตกลงหากุนซือคนใหม่ได้แล้ว ทางด้านนาเกลมันแยกทางกับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีการเจรจากับสโมสรในอังกฤษ แต่ก็ไม่สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ แป๊แชร์มีชื่ออินคายกุโดกันเป็นหนึ่งในทางเลือกมิดฟิลด์ตัวใหม่ของสโมสรในตลาดรอบนี้ อนาคตของกุนโดกันยังไม่มีความชัดเจน เพราะตอนนี้สัญญาของเขากำลังจะหมดลง นอกจากนี้ยังไม่มีการเจรจากับทางแมนซิตี้ในกรณีดังกล่าว ล่าสุดเลกิปเปิดเผยว่าแป๊แชร์ใส่ชื่อของกุนโดกันเป็นหนึ่งในทางเลือกของสโมสรสำหรับตำแหน่งกองกลางรายใหม่หน้าร้อนนี้ แม้อนาคตของมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง จะยังคงไม่มีความชัดเจน และมีโอกาสเป็นไปได้ทุกทาง กระนั้นปารีสแซงต์แชร์แมงก็พร้อมลงสนามแข่งขัน และมั่นใจว่ามีข้อเสนอที่ดีไม่แพ้ทีมอื่น นอกจากนั้นด้วยการย้ายมาแบบไร้ค่าตัว ทำให้แป๊แชร์มองเป็นทางเลือกที่ดี บวกกับประสบการณ์และรูปแบบการเล่น ที่สามารถเชื่อมเกมรุกและเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้ทีม พร้อมทีมสรรหา ต้องการเจรจาดึงมาใช้งาน แม้ทีมดังกับกรุงปารีสมีข่าวว่าคว้าตัวโมเนลอูกาเต้เรียบร้อยแล้ว แต่สื่อฝรั่งเศสมั่นใจ แป๊แชร์ไม่หยุดอยู่แค่นั้น ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกตัวซอดานแวตูมาแทนที่ฟรองแมนดี้ที่เจอการบาดเจ็บเล่นงาน สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสออกแถลงการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเมนดี้แบ็กซ้ายของทีมมีปัญหาบาดเจ็บบริเวณกระดูกหน้าแข้งจนไม่สามารถช่วยงานทัพตาไก่ได้ในช่วงกลางเดือนนี้ โดยหลังจากนี้เมนดี้จะเดินทางเข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บที่ประเทศกาตาร์ กรณีดังกล่าวดิดิเยเดชองที่เป็นเทรนเนอร์ได้เรียกแวตูกองกลางจากโอลิมปิกมาร์เซย์มาแทนที่ คาดว่าเอดูอาร์โดคามาวิงกาอาจจะโยกไปเป็นตัวเลือกทางแบ็กซ้าย สำหรับทัพตาไก่มีคิวดวลกับยิบรอลตาร์ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ต่อด้วยเกมเปิดบ้านปะทะกรีซในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน